มีเมนูต่อไปเรียกว่าอะไรนะโคะหมู โดยการนำหมูมาหั่นหมูสามชั้นด้วยมาหั่นใส่อะไรลงไปมั่งเนี่ย
เกลือ
เกลือ
น้ำตาลซอส
น้ำตาลซอส
ใส่ไปต้มไปให้มันแห้ง
สอใส่ไปต้มไปให้มันแห้งนะ ใส่เกลือใส่ซอส ใส่น้ำตาลได้ป่ะ
หน่อยนึงใส่มากเดี๋ยวมันไหม้
น้ำตาลหน่อยนึง ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อชูรสอย่าใส่มากเดี๋ยวมันจะไหม้ ไม่อะไรไม่อร่อย หรือกระทะไหม้ นะใส่น้ำนะให้มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ต้มไปตุ๋นไป
ต้มไปให้มันแห้ง
ต้มไปให้มันแห้งพอดีเนื้อหมูมันก็จะนุ่มไม่เหนียว แล้วก็ใส่อะไรอีกไหมแค่นี้เหรอ
แค่นี้เดี๋ยวต้มแล้วเดี๋ยวเวลาใกล้สุกแล้วน้ำมันใส่
อ๋อแล้วใกล้สุกก็เติมน้ำมันใส่ก็ใส่น้ำลงไปแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆให้เดือดเดือดไหม
ต้มพอน้ำ น้ำแห้งแล้วมันก็จะพอดี
อ๋อน้ำจะแห้งพอดีเลยเหรอน้ำแห้งพอดีแล้วมันก็จะอร่อยพอดี
มันจะกินหมูทอดนิ่มถ้าใครกินกรอบก็
อ๋อมันจะนิ่ม
ต้องทำแบบดิบๆเลยอันนี้มันกินนิ่ม
อ่าต้มไปนะ แล้วมาดูกันอีกที ต้มไปสักพักมันก็จะเดือดเดือดเงี้ยปล่อยให้น้ำแห้งไปเลยนะ แล้วมันก็จะได้รสชาติที่ดีเนื้อหมูก็จะไม่แข็งมันก็จะนิ่ม และสารปรุงรสต่างๆก็จะแทรกเข้าไปในเนื้อหมู จะทำให้รสอร่อยมีซอสมีเกลือ มีน้ำตาลนิดนึง แล้วก็ซีอิ๊วขาวอะไรพวกนี้ใส่เข้าไป นะปรุงรสตามชอบ น้ำแห้งอ่ะเปิดมาดูน้ำแห้งขนาดนี้เนาะก็เอาน้ำมันหมูน้ำมันพืช ใส่ลงไป สักหน่อย แล้วก็
หน่อยก็เยอะเหมือนกันถ้าดูความพอดี
เยอะ เยอะเหมือนกันอ่ะใส่ตามชอบนะเยอะน้อย แล้วก็ต้มต่อไปให้น้ำแห้งงวดอย่าให้ไหม้ล่ะ ขั้นตอนนี้ระวังมากระวังมันจะกระเด็นเข้าตา
ระวังนะ
ถ้าไม่ให้
มันไม่เหลืองละ
กระเด็นก็ปิดไฟก่อนนะเนี่ยก็เริ่มจะเหลืองแล้ว น้ำมันก็จะออกมา
ระวังนะระวัง
แล้วก็จะมีรสชาติดี หมูจะนุ่มไม่เหนียว
ไม่แข็ง
ไม่แข็ง แล้วก็รสชาติดีอร่อยกลมกล่อมเพราะเราใส่ซอสปรุงรสเกลือน้ำตาลมาแล้วน้ำตาลใส่แล้วก็จะมี
ใส่นิดเดียวน้ำตาลเดี๋ยวมันไหม้
อย่าใส่เยอะอ่าอย่าใส่เยอะมันจะดำมันจะไหม้ แล้วน้ำมันหมูก็เริ่มออกมาแล้ว เราก็จะได้น้ำมันหมูมาด้วย ในขั้นตอนนี้สำคัญใกล้จะเสร็จแล้วนะเริ่มสุกเหลืองแล้ว แล้วก็จะมีน้ำมันออกมา เยอะ ขั้นตอนระวังให้ดีนะมันจะกระเด็นใส่จะดังปุ๊ก็โอ้โหกระเด็น น้ำมันร้อนๆนะคิดดูเถอะ มาดูกัน ต้องระวังเปิดฝาต้องระวังต้องไกลๆเลยนะ เอายัง
กินข้าว
ดูยัง
จะได้กินยา
อ่าเปิดขึ้นมา โอ้เหลือง
แล้วล่ะ
เหลือง ลักษณะเช่นนี้จะทำให้หมูนุ่มใช่ไหม
เอาละ
รสชาติดีจะมีน้ำมันออกมาเยอะ น้ำมันนี้ไปทำอาหารต่อได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
น้ำมันนี้ก็จะมีรสชาติดีไปทำอาหารต่อได้อีกนะ เนี่ยเนื้อหมูก็จะนุ่ม รสชาติกลมกล่อม
อ่ะเอาก็มาจิ้มสิชิมให้พอดีไหม
อ่า เราจะมาชิมกัน เอาไหนดี
เออเอามาก็ได้
นี่เป็นสามชั้น
ระวังมันร้อนนุ้ย
มันร้อนด้วยต้องเป่าก่อนนี่รสชาติจะเป็นยังไงเนาะ
กินกันน้ำพริกเผาอร่อยมาก
อืมกินกับน้ำพริกเผานี่คือเสร็จแล้วเราก็จะตักใส่ปิ่นโตเก็บไว้ แต่น้ำมัน
ไม่เคยได้เก็บแล้วหมด
น้ำมันก็ไปใช้อย่างอื่นต่อได้ไปผัดข้าวไปทอดไข่อะไรต่อได้อีกเยอะ นะมันก็จะทำให้อาหารรสดีขึ้นไปอีก นี่แหละเคล็ดลับของการทำอาหาร ที่ดี และอร่อย ถูกหลักอนามัยสะอาด ตาม อะไรนะ ตามตามอะไรอะ
โภชนาการ
ตามหลักโภชนาการ เมื่อวานนี้เนี่ยรัฐมนตรีเขาบอกอาหารต้องดี มีสุขภาพที่ดีจากอาหาร รัฐมนตรี
อ้าวไปค่ะ
รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขเมื่อวาน